คืนนี้เวลา 02:00 นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพื่อนๆลิเวอร์พูลมีคิวไปเยือนกาลาตาซารายนั่นเองนะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาพูดก่อนเกมกันสักเล็กน้อยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่จะเก็บชัยชนะออกมาและใครบ้างนะครับที่จะลงตัวจริงในค่ำคืนนี้นะครับก็มาเริ่มกันที่ตำแหน่งก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะลิเวอร์พูลนะกองหน้าก็น่าจะเป็นเอกิติเก้นะครับก็น่าจะกลับมาเล่นได้นะส่วนกลางรุกเนี่ยน่าจะเป็นกักโปเวียสซาร่านะครับส่วนกองกลางเนี่ยน่าจะเป็นโจนจับคู่กับกาเฟนแบกนะครับส่วนกองหลังเนี่ยน่าจะเป็นโรเบร์ตสันฟันไดโกเมสแล้วก็ฟิมปงตัวจริงนะฮะส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยอลิซงเบเกอร์เหมือนเดิมนะครับส่วนฝั่งเขาเนี่ยตัวที่น่ากลัวและน่าจับตาดูในค่ำคืนนี้นั่นคือโอซิมเฮนนะครับหน้าเป้านะฮะก็อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะเพราะว่าตัวจบสกอร์เลยนะครับส่วนกลางรุกของเขาเนี่ยเป็นซาเน่นะก็คือเลรอยซาเน่นั่นเองนะฮะแล้วก็ กุนโดกันนะฮะอันนี้ก็คร่าวๆนะสำหรับนักเตะฝั่งเขาที่ค่อนข้างที่จะดูมีชื่อเสียงแล้วก็น่ากลัวนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสถิติที่ผ่านมาเวลาเจอกับทีมเนี้ย ค่อนข้างที่จะสูสีนะแต่มองดูแล้วเนี่ยศักยภาพทีมณปัจจุบันเนี่ยลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะนะครับก็จะเป็นยังไงเนี่ยผมมองเลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้ครับมีโอกาสเก็บชัยชนะออกมาได้นะครับ 2-1 2-0 โดยประมาณเลยนะก็ คิด ว่าไม่น่าแพ้ ไม่น่าแพ้เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับมองดูแล้วเนี่ยเอกิติเก้เนี่ยน่าจะทำประตูได้นะครับส่วนเวียตเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าฟอร์มเนี่ยยังไม่ได้เรื่องนะก็ต้องหาฟอร์มกันต่อไปแต่ถ้า เวียตเนี่ยเล่นไปนานๆแล้วยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะคุ้มกับค่าตัวที่เสียไปนะครับก็คงต้องหาคนอื่นมาแทนนะฮะหรือต้องปล่อยไปนะครับอาจจะได้ในราคาที่ไม่เท่าเดิมนะครับอันนี้ในความคิดผมนะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับฟลอเรนเวียตด้วยนะครับส่วนคนอื่นเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็ ตัวสำรองก็ทีเด็ดของลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับในค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้เด็ดขาดครับผมก็มาเชียร์กันเยอะนะเตะดึกหน่อยเวลา 02:00 นนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมในคลิปถัดไปนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย